ครับวันนี้ผมจะโหลด Melon Playground ให้ทุกคนพิมพ์เกม Melon Playground นะครับพอพิมพ์แล้วก็กดเข้าไป เอ้ยผิดอัน ขอโทษครับ
เอาเขาอยู่ทำไมอ่ะ พี่ก๊อฟเป็นไรกับไอ้บอสเป็นไร
ผิดอันนะครับ เมลอนโอเค ไม่ใช่
โอ้ my god
ทุกคนดูนะครับ แป๊บเดียวนะครับ โอ้เชี่ยเดี๋ยวนะครับ แล้วทุกคนครับรอแป๊บนึงครับทุกคนครับให้ทุกคนพิมพ์ว่า เมลอนเมลอนเอ้ยต่อ เมลอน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  ต่อไปก็คือ อ่ะทุกคนเห็นหน้าอันนั้นไหม เนี่ย Melon Playground เนี่ย ทุกคนเห็นอันนี้ไหม นี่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  นี่ นี่ นี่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  นี่ จะเละไปมากกว่านี้แล้ว นี่ให้ทุกคนกดมาแล้วก็กดก็เลื่อนมาข้างล่างแล้วก็เจอรูปแบบนี้ใช่เลย ให้ทุกคน กด โหลดเลย ดาวน์โหลด แมป กดเข้าไปดาวน์โหลดดาวน์โหลดเสร็จ เข้า กดเข้า เข้าไป พอเข้าได้แล้ว รออะไรครับ รอดีครับ อ่ะแล้วก็เข้ามาปุ๊บกดเข้า ปีดาน เออเลย ไม่มีตัว อัปเดตใหม่ จะเลิกไปด่านนี้ จบ เออ แม่งเลยโดนกูเดี๋ยวเถอะ คนนะครับเดี๋ยวนี้ด้วย หนาวแน่นอนครับ อือหือ ไปก่อนนะครับ